สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่อง NaenaeJang กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็มีแขกรับเชิญก็คือพี่เจกับมีนานะคะ มาเล่นเกมอะไรอะ Fish Game กันนะคะ เป็นเกมเหมือนแบบเป็นเกมเหรอจะบอกกติกาอะไรแบบพวกนี้รอเวลาก่อนก็คือ
AIOU
A E I O U เป็นหนังเหมือนตุ๊กตาตัวนั้นอะ นั่นแหละ แล้วเราต้องอยู่นิ่งๆ ถ้าเราไม่อยู่นิ่งๆ เราก็จะตายเลย โอเคไหมมีนา
มาแล้ว
มาแล้ว <coughs> กดอะไรวิ่งนะพี่เจ กดอะไรวิ่งนะ น้องมีนาอยู่ไหนอะ
แก้เผ็ด
มีนาอยู่ไหนอะมีนา
แก้เผ็ด
เราจะเปิดเสียงหน่อย โอ้โหเพื่อนโดนไป
เฮียอยู่หน้าสุดเลย
มีนาอยู่ไหนอะอยู่นู่นปะ เห็นมีนา นั่นแหละ มั้ง ไม่รู้นะว่าทุกคนได้ยินหรือเปล่าแล้วเรา ชอบ มีนาอยู่นู่นแน่เลย พี่เจก็อยู่นี่ เราอยู่ตรงนี้ มันเริ่มเร็วขึ้นแล้ว โอ๊ยตาย
วายวายวาย
<laughs> อันนี้ไม่มีกล้องอะไรให้ดูเลย เฮียขอกินช็อกโกแลตหน่อย
เอ้าเฮียมองหน้าเลยเฮียก็ตาย
เดี๋ยวเราเป่าลูกโป่ง ช็อกโกแลตน่ารัก เราเป่าลูกโป่งก่อน
เอง
ใช่ เป่าลูกโป่ง ฟิว ระหว่างรอไม่มีอะไรทำ ไม่สามารถดูกล้องอะไรได้ที่แบบไม่สามารถดูเพื่อนๆอะไรได้เลยนะ น่าเสียดายมากๆ พี่เจก็ไม่รอดแล้วหนึ่ง มีนารอดปะ
เออนี่
มีนาไม่รอดเหรอ มีนาอยู่ไหนพี่เน่กำลังกระโดดอยู่
นะ ไม่มีนมเหรอนมอะไร
มีนาอยู่ไหนอะ
ตอนนี้ตอนหยิบมามีนมไหม
อือฮึ
แล้วนมอยู่ไหน
อยู่ที่ตู้เย็น
มีแต่บะหมี่
อยากกินช็อกโกแลตหน่อย งอมงอม เหลืออีก10 วิแล้วค่ะ เอ้า โอเคโอเคโอเค
บอกมีนาให้ไปซ้ายสุด
มีนาให้ไปซ้ายสุดมีนาพี่เน่อยู่ตรงนี้
ถ้ามีนาเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ มีนาไปอยู่ตรงนู้นแล้ว
ไม่เห็นยังไม่เห็น
ไป พี่เจเบาๆหน่อยน้อง stream อยู่ อุ้ยน้องถ่ายคลิปอยู่ อือหือ งององอ ถ้าเราชนะ20ครั้งก็จะได้หน้ากากทอง ถ้าเราชนะ50ครั้งก็จะได้นี่ พวกนี้เลยอือหือ
อะไรวะ เนี่ยกำลังปัดหน้าจออยากรู้ว่ากี่โมงแล้วเผื่อถึงเวลาเรียนแล้วตายเฉยปัดหน้าจอไม่ผิดหรอวะ
อืม โอ้โห
แม่งปัดหน้าจอก็ผิดโดนจริงเลย
เฮ้ย อะไรอ่ะ โอ้โห
อะไร อย่า
อย่าอยู่นู่น ไปยืนรอกันเถอะ มินา โอเคน้องไม่นานหรอกน้องไม่นาตามพี่เน่มานะถ้าเกมเริ่มแล้วอะโอเคปะ งอมงอม
มันเล่นแนวตั้งได้นี่
อือ ใช่น้องเคยเล่นแนวตั้งแล้วในโทรศัพท์ ไม่เอาตามมาเออนั่นแหละ
ไหนมีนาคนไหน
หน้ามีนาอยู่เนี่ยอยู่กับน้องเนี่ย
ไหนวะ
เนี่ยเนี่ยน่ะ
อ๋ออีหัวดำเนี่ยเหรอ
ใช่ใช่ใช่
ชื่อว่าอะไรอ่ะ
ชื่อว่า ชื่อว่า
หลุมหลุม
<laughs>
เนี่ยเจอแล้วแอดไปแล้วมีนารับด้วย
น้องมีนารับด้วยพี่เจเพิ่มเพื่อนมีนาละ โอ้โห
เนี่ยมันตะแล้วมีนายังเดินอยู่
มีนาโดน มีนาโดนแล้วค่ะ
ต่อหน้าเฮียเลยเขาอยู่กลางหมดแล้วมีนาเดิน
เราต้องผ่านไปให้ได้นี่เราผ่านไป2รอบแล้ว โอ้ยเงี้ยโดน เหลือน้องคนเดียวแล้ว อีก1 นาทีค่ะ เร็ว เริ่มเร็วแล้ว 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 ส่วนใหญ่เราแบบชอบตายตอนแบบตอนจะใกล้ถึงเส้นชัยแล้วอะ โอ้โหเพื่อน เย้ ทุกคนเราผ่านแล้วแต่เราจะแคปหน้าจอดีกว่า เอากดพลิก ปึ๊บ แคปเรียบร้อย ปีนต้นไม้ได้ไหมเนี่ย อุ้ยได้ เห็นเพื่อน
มีนาไม่รับเฟซไง
ปีนอยู่ตรงเนี้ย
มีนาไม่รับ
น้องก็ไม่รู้เหมือนกัน
ใส่คนรับไม่เป็นช่างมัน
เห็นเพื่อน วิ่งตรงเนี้ย เร็ว คิดว่า ไม่มีใครรอดที่ไหนได้เพื่อนอยู่ตรงนี้ แบบ อุ้ยเพื่อนโดน ไฮ ปีนขึ้นไปได้ยังไง โอเค แคปอีกรอบดีกว่า อุ้ย ตกใจหมดเลย รีบไปแล้วปรึ้ม โอเค ไปที่เดิม ไปที่เดิม พี่เจ
น้ำไหนว่ายิงหัวดำเอา
มีนา เอามีนาหาย
ต้องมีนามามันแวบแล้ว
เราลองเล่นตรงนี้ดีกว่าเห็นเพื่อนเอนี่ เล่นอยากรู้ว่ามันเป็นยังไง อีก2 วิ
เนียน
กลับ โปะโปะ โอ้ย
เหยียบเลย
เหี้ยระหว่างรอกินช็อกโกแลต พี่เจยังรอด มีนารอดปะ
น่าจะไม่รอดตั้งแต่คนแรกเลยเนี่ยเดา มีนาเล่นไม่เป็นหรอก
รอดปะ
มีนาเล่นเกมที่มันแบบยากๆแบบนี้ไม่ได้หมายถึงแบบ ต้องใช้มันสมองเยอะๆในการเล่น
มีนารอดปะ
ยังไม่ได้หนึ่งบาท ไม่อยากเล่นแล้ว
พี่เจไม่เล่นแหละหัวร้อน
มันไม่มีสมาธิไง
ห้องน้ำ เสียงน่ากลัวมาก
ต้องถอดสมาธิในการมังกรแบบนี้
โอ้โหเสียง
ต้องรอบเดียวเป็นคนมา
นี่ต้องใส่เสียงดังๆเพื่อให้คนดูได้ยินเสียงเพลงด้วย แล้วก็ฟัง แล้วมันเริ่มหลอนแล้ว
นะเกมเริ่มหล่อแล้ว
ใครเคยดู เรื่องนี้บ้างคอมเมนต์มาบอก เลยนะเราดูได้ตอนเดียว เราดูได้แค่ EP แรกตอนเดียวเอง มันก็น่ากลัวอยู่นะ มีนาอยู่ไหนอะ
อยู่บ้าน
<laughs> มีนา มีนาตามพี่เน่มา มีนา พี่เน่อยู่นี่ มาอยู่ตรงนี้มาอยู่ตรงนี้พี่เน่กำลังกระโดดตรงนี้ น้องมีนาต้องมาตรงนี้ทุกครั้งเลยนะเพราะพวกเราชอบอยู่แถวๆนี้โอเคปะ อีก5 วิ มีปืนแบบนะ แบบเหมือนมากๆเลย ไปเลย เฮ้ยเค้กน่ากิน <laughs> โอเคเอา โอ้โหโอ้โห มีนาอยู่นู่นมีนาสู้ๆ ปั๊บ เสียว เสียวมากๆเลย โอ้โหโอ้โหโอ้โห แป๊บหนึ่งนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้โห แอบดูหน่อย อุ้ย กลับ เสียว แต่เรามาดูกันว่าเราชนะได้กี่ครั้งน้องมินาชนะบ้างยัง
เธอเคยเห็นมีนาชนะเหรอ
เย้ฮู้มีนาสู้ๆ
เดด้าเดด้าอยู่เลย
ฮู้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 
เดด้าเดด้า
ฮู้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  ฮู้
ด้าดูเดด้า
ฮู้ฮู้
เดด้าดูเดด้า ไม่ได้ตอนนั้น
อุ้ยมีนาจะชนะแล้ว
แล้วมีนาก็ลงกด
หยุด เฮ้ เดินมาเลยเย้ โอ้ย มีนาเก่งมากมีนาพูดสักคำหนึ่ง
แต่รู้ว่าจะไลฟ์
ฮัลโหล
สนุกมาก
ชนะโอเค
นาบอกว่าสนุกมาก
น้องไม่นาชนะกี่รอบปะหนึ่งรอบปะ
หนึ่งรอบ
สามรอบ
อ๋อหนึ่งรอบพี่เน่ ชนะสองรอบถ้าถ่ายคลิป แต่ถ้าแล้วพี่เน่ชนะ ก่อนที่จะมาถ่ายคลิปสองรอบ ก็รวมแล้วเป็นสี่อุ้ยผมนี่แบบสวยมาก แล้ว
เออ
พี่เจเบาๆหน่อย โอ้โห เริ่มน้อยละ
ไม่ได้
ลืมกดวิ่ง น้องมินาสามารถกดวิ่งได้นะ กดตรงไหนนะเฮีย เฮียกดวิ่งตรงไหนนะ
ชี้ไง
กดชิป
กดวิ่งตรงไหนอะ
กดชิป
ซ้ายซ้าย
ตรงไหนอะ
อ่าพี่
งานน้องไม่นาน้องไม่นาพี่เน่จะเปิดกล้องให้ดูนะน้องไม่นาดูนะ ดูนะ ตรงนี้ไม่นาตรงนี้ เนี่ย ตรง
ที่มีเอสนำหน้าใช่ปะ
อะไรนำหน้านะ
เอสอะ
S เนี่ยอ่ะน้องไม่นาดู เห็นปะ
ไหนอะ
เนี่ย
เอใช่ปะ
S
เอส
เห็นปะ แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะ ได้ปะน้องไม่นากดเดินด้วยแล้วก็กด ชิปพร้อมกันเลย มันจะได้เดินเร็วเอ้ยวิ่งมันเดินเร็ว ได้ปะ มีนาอยู่ไหน โอเค นั่นแหละ ใช่ปะมีนาคนนี้ใช่ปะ โอเค นั่นแหละกดเดินแล้วก็กดวิ่ง กดเดินแล้วก็กดชิปพร้อมกันเลยมันจะทำให้วิ่งเร็ว หืม อือหือ อือหือ โอ้โหโอ้โห เพื่อนเดินไปได้อะแปลกจัง แน่เดินไปได้เลย เริ่มเร็วแล้วโอ้โห โอ้โอ้ กลับ มีนาไม่รอดปะ มีนา เกือบแล้ว เย้ ชนะ5รอบแล้วค่ะเย้ ปีนขึ้นไปไม่ได้แล้วอะ อึ๊บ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 อุ้ยได้แล้ว ปีนไปสุดไม่ได้อุ้ย ได้ โอ้โห ด้านนอกมีอะไรโอเคว้าย อุ้ยตอนตกลงมามันเป็นแบบ สายแบบมันมีแบบฝุ่นอะไรแบบพวกนี้ด้วยเขาทำได้แบบเหมือนมากๆเลยอะค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะกระโดดไปใหม่ ทุกคนดูตรงพื้นดีๆนะ หนึ่งสองสามไปเอา เห็นปะ โอ้ ตกใจหมด โอ้ยติด ไป ไปกันหมดแล้วเหรอ เอาไม่นาไม่กดวิ่งไปด้วยอะ ถ้ากดวิ่งแล้วมันยังช้ากดอีกรอบ มันจะได้เร็วขึ้น กดวิ่งแบบเนี้ย แล้วมาช้าแล้วก็กดอีกรอบเลย เผื่อมันอาจจะบั๊กอะไรก็ไม่รู้พี่เน่ก็เคยเป็นเหมือนกัน2 วิ เตรียมตัวเลย โอ้ยอย่าสิ เราเคยเป็นนะ ก็คือว่าเพื่อนแบบ ที่แบบที่ตายแบบเนี้ย แล้วก็บื้นมาโดนเรา เราก็โดนไปด้วยเลย โอ้ โอ้ย <laughs> โอ้ย โอเค น้องมินาสู้ๆ เสียงเพลงได้แบบหล่อแล้วก็แบบ เหมือนจริงมากๆเลย ดูตอนเดียวก็แบบ อือหือ อยากรู้จังว่าตรงนี้มีอะไรหรือเปล่า เฮ้ย เฮ้ย อะไรอ่ะ ไม่รู้ ช่างมันเถอะ อือหือ ตรงถังขยะ อาจจะมี อุ้ย มีจริงๆด้วย แฮมเบอร์เกอร์ <laughs> โอเค ไม่นารอดเปล่า หรอชนะกี่ครั้งแล้ว ไม่น่า มาเร็วมาเร็ว ไม่วิ่งอ่ะ โอเค มา 15 วิแล้ว 10 วิแล้ว 5 วิแล้ว 3 วิเตรียมตัว 3 วิแล้วเตรียมตัว มีนาป้าเนี่ย น่าจะมีนา อุ้ยเกือบ กับ โอ้ ระวังนะทุกคน เริ่มน้อยแล้ว เริ่มเร็วแล้ว เริ่มเร็วยิ่งระวังเข้าไปใหญ่ ใกล้ใกล้แล้ว เย้ เย้ ปีนต้นไม้ได้ แต่ มัน บางทีมันก็ปีนได้ บางทีมันก็ปีนไม่ได้ ต้องกระโดดรัวๆค่ะ ถึงจะปีนได้ ชึบ เค ตกใจหมดเลย ตกใจตลอด อุ้ย เมื่อกี้ อุ้ย โอเค มาแล้วทุกคน มาแล้ว มาตรงนี้อัน เร็ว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  ไม่น่ามาแล้ว โอเค มาตรงนี้ ตรงนี้คนน้อย เพราะเราสามารถแบบเพื่อน แบบเรียกว่าอะไร ถ้าเพื่อนอยู่ใกล้ๆเรา เพื่อนสามารถดันเราแบบ ดันแล้วเราก็ขยับ แล้วเราก็โดน เด็ก ยิงได้ เพราะพี่เน่เคยเป็นมาก่อน โอ้โห โอ้โห มีนาไม่รอดแล้วหนึ่ง ดูพี่เน่สิว่าพี่เน่จะรอดเปล่า เป็นรอสอง เริ่มเร็ว ทุกคนต้องระวังนะ โอ้โห สาม <laughs> เย้ ดูจากชนะตรงนี้ก็ อันนี้ก็7รอบแล้ว เย้ ดูเพื่อนๆดีกว่า อุ้ย เราอยู่ตรงนี้ดีกว่าอุ้ย โอ้โห เหลือเพื่อนเพียงผู้เดียวค่ะ เฮ้ยเราสามารถไปเลย <laughs> เบะ โอเคคลิปนี้ก็สั้นๆเล็กๆน้อยๆก็จบเพียงเท่านี้น้องไม่นามาจบคลิปกันก่อนเร็ว อย่าบอกนะว่ามีนาเข้าไปแล้ว งั้นอีกสักตาหนึ่งละกัน <laughs> มีนาอยู่ไหนอะ อ๋อเห็นแล้วนั่นเปล่า3 วิแล้วเตรียมตัว อืมอืมอืม โอ้โอ้โอ้เกือบโดนดิฉัน โอ้ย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  โอ้เงา โอ้โหโอ้โอ้ โดนไป3 4เริ่มเร็วแล้วโอ้โหโดนไป4เดินไปอีก2ครับ แงแง มีนาอยู่ไหนอะนะ นู่นมีนาอยู่นู่นมีนาอยู่นู่น มีนาหันมาเร็ว มีนา ฮัลโหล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  ฮัลโหล มีนา มีนา มีโน มีนา มีนา มาถ่ายจบคลิปกันก่อนเร็วมา มานี่มานี่มานี่ มาตรงนี้ เร็วๆไม่นานแล้ว เพราะเราจะเข้าไปแล้ว พี่เน่กำลังกระโดดอยู่เนี่ย ไปถ่ายจบคลิปกันก่อนเร็ว วิ่งมาเลยก็ได้ หันหน้ามาเลย โอเค คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องNaenaeJangด้วยนะคะ ตอนเย็นเรามาเจอกัน stream เกม SCP 3008 กันค่ะ บ๊ายบายเรามีนา บ๊ายบาย
โอเค
บ๊ายบาย คลิปหน้าเจอกันค่ะ
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
บ๊ายบายคนดูก่อน บ๊ายบายอีกรอบสิ นะ บ๊ายบายคนดูอีกรอบ
ฮะ
บ๊ายบายคนดูอีกรอบ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะทุกคน คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ บาย